สบายดีสวัสดีค่ะ พี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องแพรวา คนโกคนเก่าคนเดิมจ้าทุกท่านจ้าอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าจ้ามื้อนี้แพรวาสิพามาเลาะเบิ่งเนาะภาพบรรยากาศอยู่ในทงไฮ่ทงนาพี่น้องจ้าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมไปเนาะก็ได้ทำการหว่านข้าวไปอีกรอบที่สองทุกคนทั้งหว่านทั้งดำเนาะอันนี้ก็คือหลังจากที่น้องแพรวาได้ถ่ายคลิปไปว่าช่วงนั้นกำลังดำนาทุกคนเดี๋ยวสิให้เบิ่งภาพบรรยากาศเนาะว่า สภาพแวดล้อมดำนาแล้วเป็นจังใดตอนนี้กำลัง อ่าเตรียมโตจะไปเก็บหอยเชอรี่จ้ะ เอาไปให้เป็ดน้อยกินเนาะเอาทั้งเป็ดน้อยเป็ดใหญ่หอยเชอรี่หลายคักทุกท่านจ้ะคือเพิ่นขายโลนึงนี่ก็บ่หลายหรอกโลนึงอยู่กะตกอยู่ประมาณเท่าไหร่ ถ้าคิดเป็นเงินบาทกะประมาณอยู่ประมาณอ่า สี่สิบบาทเนาะ สี่สิบบาทประมาณสี่สิบบาททุกท่านจ๋าเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะว่าเป็นแนวใดอันนี้คือสภาพเขาในนาเนาะอันนี้คือหน้าน้ำน้องที่น้องแพรวา ดำตอนนั้นแห้งคักๆเนาะปิงน้ำออกเบิดเพราะว่ายานปิงนะจ๊ะทุกคนจ๋า นี่เนาะอันนี้ก็คือเฮาก็อยู่ก่อหน่อไม้ทงไฮ่ทงนาคือเก่าจ้ะ ขออนุญาตจากเก็บหอยเชอรี่ได้น้อยนึงเนาะก่อนน้ำไหลจะเอาไปปล่อยให้เป็ดกิน เพราะว่าเมื่อคืนนี่หันพากันมาเยื่องเบิงเนาะตอนกลางคืนอุ้ย หลายคักเนาะเก็บไว้ได้ เก็บได้ประมาณสี่กระสอบเนาะลุงเพิ่นมาแต่อ่า ทางเหนือ เพิ่นก็เลยเอาหอยเมื่อเบิดเนาะ เพิ่นมาแต่ทางเหนือเพิ่นว่า ทางเหนือบ่มีหอยเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยขนหอยเมื่อเบิด ก็เลยมาเก็บใหม่ บัดนี้จะทำการปล่อย เอาให้เป็ดกินก่อนหน่วยน้อยๆมีทั้งขาทั้งค้างเป็ดค้างห่านอันนี้น้ำไหลแบบนี้สิมีหอยหลาย แต่ว่ามันส่วนหลายมันสิขึ้นยามกลางคืนเนาะยามกลางเว้นอากาศมันสิร้อนๆมันบ่กล้าขึ้นมาหลายจ้ะ น้องแพรวาสิพามาเบิ่ง เอาเป็ดไปใส่ ได้ยินเสียงอันนี้คือมาถอกให้เป็ดกินเนาะ หน่วยใหญ่นี่จะกินอยู่ ได้ยินเสียงหอยเชอรี่แล่นออกมาเลยนี่ นู่น พากันตะแลนเขาในบางยาเนี่ยเอามาถอกให้พี่พี่พี่ พี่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  มันบ่ออกมา สงสัยแล้วมาไล่ เอาหน่วยน้อยป้าไปให้เพื่อน แล้วให้เพื่อนแลนออกมา อันนี้เฮากะสิ ไป ทำการเก็บต่อ เนื่องจากว่าเพิ่นหลายหลายเนาะ ไปลงไปลุมก่อน อันนี้คืออยู่เถียงเทิง ทุกท่านจ้ะ เมื่อวานนี้พากันไปเลี้ยงงัวไปอัดน้ำหน้ากะ ไปเบิง หน้าอยู่ทั้งเทิง น้ำก็หลายพอสมควรอันนี้คือหน้าลุ่ม หน้าลุ่มแบบนี้เวลาน้ำมานี่โอ้มาไวขนาดบ่จักน้ำป่าบ่จักน้ำเขื่อนบ่จักน้ำฝนตกเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้น้ำท่วมเขาไว พี พี เอฟ ซี หลายๆคนว่าเออน้องแพรวาน้ำคือท่วมไวแท้ เนื่องจากว่ามัน อยู่ แบบว่ามันอยู่ อันนั้นตรงแบบว่า ทางน้ำไหลเลยจ้ะ พอน้ำแม่น้ำเซทะลักเนาะพอแม่น้ำเซทะลักแล้วก็ อ่า น้ำเขื่อน น้ำทำอ่าน้ำฝน กะ บวกกับน้ำป่า ทะลักมาท่วมแบบ แป๊บเดียวเลย ท่วมบ่อยแต่ว่า นี่ล่ะเขากำลังเริ่มงาม เพราะว่าช่วงนั้นหั่นโอ้ ผู้บางคนก็เสียเขาหลายสอบ สถานการณ์ เพิ่น นี่เนาะ ทางลุ่ม เถียงลุ่ม บ่ค่อยจะ ปานใด หาเลาะสามหน้า สามยังบ่ทันได้แล้วซ้ำ พี พี เอฟ ซี จ๋า หอยเชอรี่มากินต่อ โอ้นี่เพิ่งจะสามไปวังหันนี่เอง หอยเชอรี่มาถื่นอีกล่ะ บ่ไหวเนาะมันอยู่ไก่น้องน้ำหน้าน้องแพรว่าอยู่ไก่น้องน้ำละกะ หอยเชอรี่มีตลอด เลี้ยงเป็ดขันขึ้นมาปล่อยใส่กะ บ่ทนเพราะว่า เป็ดเพิ่นกะ ลงเหยียบเขาเนาะ พอลงเหยียบเขาแล้วเขาล่มอีก ก็บ่เหลือ อันนี้คือ ตรงนั้นจะเป็นหนองน้ำเนาะ หนองน้ำที่ว่า อยู่ตลาขวบแหล่งขวบฝน พ่อ อ่า หน้าเฮาไก่หนองน้ำแล้วก็ เฮ็ดให้มีหอยเชอรี่ขึ้นมาตลอด แถมบ้านน้องแพรวานี่ยังเฮ็ดนาสองฤดูกาลเนาะ นาปีแล้วก็นาปัง ก็เลยเฮ็ดให้มีหอยเชอรี่ หลาย ทั้งอื่นเพิ่นก็เฮ็ดนาปีนาปังคือกันแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่หลายเท่า อ่านาน้องแพรวาเนื่องจากว่า มันใกล้หนองน้ำคือว่าแหละ ตรงนั้นเนาะเป็นหนองน้ำที่อยู่ ขวบแล้งขวบฝน อันนี้เลยจ้ะก็สิประมาณนี้เนาะ ทงไฮ่ทงนาเขากำลังเริ่มเคี้ยวจ้ะ สามหน้าบ่ทันได้แล้วซ้ำกาเบิดก่อนและกะหอยเชอรี่หลายเนาะเอามากินต่อเนื่อง อันนี้คือเป็นทงไฮ่ทงนาแต่ซื้อตรงพูนเข้าไปอ่ะเป็นหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้าน หลายๆคนเพิ่นออกมา บ่ฮู้ว่าจะเป็นแนวใดโชคร้ายน้ำท่วมอีกหรือบ่เนาะ ภาวนาบ่อยากให้น้ำท่วมเพราะว่าเฮาได้เสียหายเขาไป เสียหายหลายเขาไปหลายสิบกระสอบเลยทุกคนจ้ะสองเทื่อที่เฮาหว่านนาเนาะ นี่เลย ทงไฮ่ทงนาจ้ะ พักเบรกในการอันนี้อัปเดตถามว่าน้ำหนองแพว่าน้ำท่วมบ่ท่วมไปแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะแต่ได้รับผลกระทบก็คือข้าวเสียหายข้าวในนาเสียหายหลายเนาะอย่างอื่นก็บ่มีหลายดอกหลายแต่ข้าวเนาะเพราะว่าบ้านเฮือนก็บ่ถึงขั้นว่าพังคือทางภาคเหนือเพิ่นเนาะช่วงนี้ก็น้ำท่วมหลายพื้นที่เลยเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยเด้อและก็ทางฝั่งลาวนำเนาะจ้ะก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ พี พี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนำเด้อจ้ะที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมเนาะก็ขอให้ผ่านวิกฤตเหตุการณ์น้ำท่วมไปไวๆเนาะเพราะว่าการที่น้ำท่วมนี่มันสูญเสียหลายอย่างนะทุกคนจ้ะบ่ว่าจะเป็นข้าวในนาเนาะข้าวของเครื่องใช้เนาะหรือว่าอ่างัวควายหมูหมาเป็ดไก่เนาะการเป็นอยู่กะลำบากเอาจริงๆแหละลำบากอะเห็นอกเห็นใจนะคะเพราะว่าทางหมู่บ้านของน้องแพรวาก็เคยได้รับผลกระทบเหตุการณ์น้ำท่วมแบบหนักหน่วงมากๆเลยคือช่วงนั้นน่ะน้องแพรวาก็เสียงัวไปสองโตเนาะจากเหตุการณ์น้ำท่วมแล้วก็ กำแพงบ้านนะทุกคนกำแพงบ้านก็หักพังลงมาเบิดเนาะก็ได้ทำการซ่อมแซมใหม่แต่โชคดีที่ว่าช่วงที่น้องแพรวาเจอวิกฤตน้ำท่วมในครั้งนั้นน่ะ อ่าน้องแพรวายังทำงานอยู่ทางฝั่งไทยเนาะคือความโชคดีคือแนวใดน้องแพรวาทำงานอยู่ทางฝั่งไทยก็ได้นำเงินจากการทำงานน่ะส่งมาให้พ่อแม่เนาะแล้วก็แถมนายจ้างทางฝั่งไทยอ่ะเพิ่นซอยเหลือตั้ง หนึ่งหมื่น บาทเลยนะทุกท่านค่ะในการที่ว่ามาอ่ามาแบบซ่อมซ่อมแปลงเนาะอ่ารั้วบ้านของน้องแพรวาแล้วก็ชดเชยแบบว่า อ่างัวงัวที่ว่าเสียไปกับน้ำเนาะอันนั้นก็คือความโชคดีมากๆเลยจ้ะในช่วงนั้นเนาะแต่ว่าคือตอนนี้จ้ะพี่น้องจ๋ามาทางมาอยู่บ้านเนาะ <laughs> เงินเดือนก็บ่มีเนาะบ่ได้ทำงานนะคะ แต่ก็ต้องอดทนอยู่ไปกับภาวนาบ่อยากให้น้ำท่วมอีกเพราะว่าเฮาเจอเหตุการณ์แบบนั้นล่ะมันรู้สึกแบบโอ้บ่ไหวเนาะ และณตอนนี้ทางฝากอ่าทางฝั่งไทยกับทางหลายๆพื้นที่เนาะโดยเฉพาะทางเชียงรายน้องสาวเพิ่นน้องสาวของน้องแพรวาเพิ่นทำงานอยู่ทางเชียงรายเนาะเพิ่นก็ว่าน้ำท่วมได้เอื้อยเอ้ยเพิ่นว่าอยู่ทางเชียงรายเนาะก็แถวภาคอ่า อ่าภาคเหนือเนาะทุกคนเนาะภาคเหนือภาคใต้ของอ่า ทางฝั่งไทยก็น้ำท่วมพอสมควรแต่ทางฝั่งฝั่งลาวนี่ก็ภาคเหนือคือกันนะทุกคนค่ะก็เป็นกำลังแรงใจให้เด้อจ้าเนาะขอให้ผ่านวิกฤตเหตุการณ์น้ำท่วมไปไวๆเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเนาะจ้าโอเคเด้อจ้า พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้าคลิปนี้พี่นี่น้องแพรว่าก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะสบายดีบ๊ายบาย